สวัสดีชาวโลก ก็มาพบกับ Walking War Robot อีกครั้งหนึ่งนะครับ ได้แคนแล้ว <laughs> ตอนนี้มีแคนอยู่แล้วนะครับ พอดีมีเพื่อนกลุ่มหนึ่ง ที่ใช้ชื่อว่าแคนใหญ่ ได้รับเขาเป็นสมาชิกในแคลนนะฮะ พอเขาเป็นสมาชิกในแคลนปุ๊บ เราก็จะมีเมนูใหม่เกิดขึ้นทันทีก็คือเมนูแคน เมนูแคนนี่สิ่งที่น่าสนใจมากเลยก็คือนี่มีแชท หน้าแชทให้เรานะฮะ สามารถพูดคุยกันได้กับเพื่อนในแคลน สามารถวางแผนการรบกันได้ ไม่ว่าจะใครจะตีใครจะ cover ใครหรือใครจะ เก็บจุดนะครับ ก็สามารถตกลงกันได้ พูดคุยกันเป็นทีม สนุกดีเหมือนกัน ก็ขอบคุณเพื่อนๆในแคลน ที่ใช้ชื่อว่าใหญ่มากนะครับ ชื่อเท่มากเลย คำเดียวสั้นๆ ได้ใจความใหญ่ ก็น่าจะสมชื่อนะฮะ ก็ยังไม่ค่อยมีเวลาว่างเว้นที่ตรงกันสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเวลาว่างๆก็จะเข้ามาเรียกคุยกันนะ เข้าไป ร่วมกันตี เพราะปกติแล้วก็ทำงานประจำนะครับ ว่างเว้นจากงานก็แอบเข้ามาอัปเกรดอาวุธบ้าง แอบเข้ามานั่งเช็คเพื่อนๆดูบ้างนะก็เห็นมีเพื่อนออนไลน์กันอยู่ บางครั้งก็ออนไลน์ไม่ค่อยตรงนะครับ สำหรับวันก่อนนี่ เราได้มาดูเรื่องเกี่ยวกับการอัปเกรดตัวเจ้าหุ่นยนต์รบกันไปแล้วนะครับ มีอยู่ตัวหนึ่งที่พลาดสายตาไปก็คือเจ้ากอลัม ตัวนี้ จากที่ได้มีการอัปเดตใหม่นี่ก็ตัวนี้นี่หน้าตา บึกบึนขึ้นพอสมควรเลย จากเมื่อก่อนที่ดูหน้าตาเนี่ยค่อนข้างจะเรียบๆนะฮะ หน้าตาเหมือนกบ แต่พอมีเวอร์ชันใหม่ขึ้นมาเนี่ยดูใหญ่ดูดูน่าเกรงขามขึ้นนะครับ ที่สำคัญเจ้ากอลัมเนี่ยสามารถติดตั้งอาวุธได้สามชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่ อาวุธหนักนะฮะ แล้วก็อาวุธปานกลาง และอาวุธเบา หรือไม่ก็จะติดตั้งเป็นขีปนาวุธจากพื้นสู่พื้น ก็สามารถทำได้นะฮะ แต่ที่ชอบมากก็คือ อี ซี ซี Thunder นะฮะ ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นอาวุธที่ใช้ในการรบระยะประชิดได้ค่อนข้างดี ว่าแล้ว จัดไปสักเกมดีกว่า เอาตัวจี๊ดออกไปก่อน เพื่อทำเกมนะ เก็บจุดหวังผลชนะ ยิงกันอุตลุดทีเดียว ดูซิว่าสามจุดรวดนี้จะเก็บได้ทีเดียวเลยหรือเปล่า น่านโดนมาแล้ว เสียงดันสนั่นหวั่นไหว โดนเจ้ากอแลมไล่อะนะ เปิดสเตล จบไปสำหรับผู้เสียสละ หารู้ไหมว่าสามารถก่อกวนข้าศึกได้พอสมควร ทำให้ฝ่ายตรงข้าม ไปออกันอยู่ด้านหลังนะ ด้านหน้าว่าง เจอกอแลม อ้อมไปด้านหลังดีกว่า อีกหนึ่งร่าง สามารถทำเกมได้ดีพอสมควรนะฮะสำหรับกอลัม และที่สำคัญความเร็วสามารถอัปเกรดได้สูง พอตัว ออกมาด้านหลัง ก่อกวน เพื่อทำให้ข้าศึกห่วงหน้าพะวงหลังนะฮะ โอ้โห เจอต่อแล้ว ต้องยอมรับจริงๆว่า สำหรับตัวโตนี่วัดกันเขาไม่ได้นะ พลังเขาเยอะ ต้องอาศัยช่วยกันนะนะ โดนเหมือนกัน ตัวสุดท้าย เมื่อพลังชีวิตเพิ่มขึ้น ศัตรูที่เราพบนี่ก็มีความแข็งแกร่งด้วยนะไม่สามารถล้มได้ง่ายๆ ต้องอาศัยการช่วยเหลือกันนะนะ ข้าศึกเก็บจุดได้กันหมดแล้วไปแย่งคืนอีกหนึ่งจุดนะ จุด A เหลือเวลาห้านาที กับกิฟฟินตัวสุดท้าย ดูว่าจะแก้เกมได้หรือเปล่า คงจะต้องไปด้านข้างอะนะ แบ่งการโจมตีเป็นสองด้าน เพื่อให้ข้าศึกเกิดการห่วงหน้าพะวงหลัง ทำความเร็วนิดนึง โจมตีจากด้านข้าง ถ้าเสริม เสริมเข้าไป ลุกคืบเข้าไปเรื่อยๆ แพ้นะครับโอ้โหแพ้จุดจริงๆแต่ก็ค่อนข้างมันพอสมควรสำหรับเกมนี้ เรายึดคืนมาได้สามจุดนะครับ A B C จากที่โดนยึดไปทั้งหมดเมื่อสักครู่และเหลือจุด D และจุด E ที่เกือบจะยึดคืนมาได้นะฮะ ก็สมศักดิ์ศรี แล้วพบกันใหม่ครับกับคลิปต่อไป Walking War Robot สวัสดีครับ